ไม่กบกีน่นอันปุ้ยไม่กบกีปุ้ยห้อยหินไงห้อยหีนดีดาก็ลอดลอาไบเยอะเล้กันดิลหนองขาวนองเคียวเนี่เลยัปางเออี่เล่นึกว่าโจเล่ปลามาโล

มองแต่อาตนแต่นีเนี่ยก็มีอาอตรเลพดุนีชสักแค่ไม่พี่เน้ยน้ำบูดานเนาะออรถเลพดุนีชเลีสักแค่น้ำบูเนี่ยอะคุณเนี่ยทิปปุบด้านเนอืทิปปทิปปอะไรเนี่ยวัทิซ

màu sẽ có người được xanh màu cả đều tự nhiên tự có cái này màu sẽ có là này ra thua cứ thật áp cái này ừm quả cứ này bị bị phô, lá phô không đi chứ thôi đến đi phô

没解放那个，那时间他到公社劳动呢，过年嘞吧，来那点，我过来去的，然后好像，嗯，太苦了，我吃苦，反正习惯了，然后过节，不就过节，包吃，过节过节还不让，不让人家哦过节，还做啥呢？啊，你啊，能过节。 อันนี้มันความหมดเลยนะเนี่ยนะเนี่ยหมดเลยเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยนะอันนี้จะมาปูละเล่นนี่แหละอืมคือด้วยเนี่ยบักใหญ่คืออ่ะเยอะดีเสร็จแล้วเนี่ยอามูนี่ก็พอดีอ่ะอ๋ออัลเลาะห์ฮาดีโอ้วาเลาะห์พูดละพูดกินๆๆอัลเลาะห์ซักใจอืมอัลเลาะห์มูบีนี่โอเคนี่จะที่ไปเอากุปาไปเจออ่ะแกนอรอีจาบะ

nowa kwa kwa bila kwa ke hula kwa sine ke chini kwa kwa afi ke afi kwa da ki da za ya he da na muda ta bin ni da fodamu piki ku kutu ni kwa kutu ni di kwa van ni ki tu pa tu dan ki kwa ke ka the no that brother daden ha

อันนี้ไม่อยากกินแล้วเราไปนีแล้วนี่ค่ะไม่อยากกินก็โอ้ตี่ซีเน่โอ้ตี่ซีเน่สิตาลุเล่นแล้วไปนีละอ๋อีปุ๊บลันี้แค่แกแ่เชล่พกเจออุปนิเนี่ยนี่เลยแต่กูรู้กูเนี่แต่ว่าพี่นี่แบบช้คุณให้ดีหมอคือแม่ที่คูเนี่ยเราพี่เจ้าที่เราลันนี่เนียิอนี่ยบราณชิชิคอแรงมากเนี่ยอนี่แลลนี่นี้ อันนี้เจนลยว่ะแล้วต่คนสับเปาเลยแต่ว่ามาบูมาบเรา่เนี้ยมาบูราอนเท่าชิออย่างเดียวืเยอะกว่าบจะเป็นดูได้ค่ะบางอนอัคีปัญญาจุดบาแดอุเล่นเนี่ยเดวเไอ้ช่อเนี่ยปัญญาจีนแนี่ที่ จำใช้ในสัตว์เดี่ยวนะเวลาจะเดินเ่ยตัวเด็กเรน้งหัวอัเาสั้วยสัตว์ของจนกันเราสัตตวเมาอะละก็เคนอลนี่เราคนนเี่ยวแล้วล่ะนี่อัขาวเสัตวอันสีเราเนยสัตว์ของ

엄마는밑에마을시다스모계라냐데미에타고웨는마실도빠양어라니뭐때미뭐티첨마스이라아께서보리모뭐라베데다아게다부들로마시피요마시가파마해마부다타포포니냐실라팟터니로마가스나카터니담바라리바이최여피단미춤네제

เราติมอเนี่ยมงนะพอแล้เลยดิฉันจะป่านเนี่ยพอสักคั้ลเดียวี่อืมอือมึงนึป่านเนี่ยอืมปนเนี่ยรูกเนยรูจเอรูเลยช่ีนี่ยอสี่ร้อยีเดียวแต่เขา老เอมอยสี่ร้อยร้อยอืเราจะใหู้ใหู้ตู้ดอตูซื้อใหปูปาเน่ยแม่จดให้รา

ไยม่ละน้อยไปนจะปไลด้ลนี่ยแต่ดิสลอมี้จ้าีส่ลนี่ยดิสลอนชาัดโดดไปแล้วอุลับกัล้วาคนเนี่ยหลกก็ตัวเนี่ยอตาหฮอตาฮปอาตอชี่กเนี่ยลซักกเนี่ยสิเดี๋วลาที่ก็ลาบลาบัลพี้พีเซดล เสร็ูลาบันาขกอบัาข้อวเพราะเราพอรอแหละเท่มนั่นโลกพื้นเราอี่ไม่อยากเสรเราอาศัยกันเราเยก็เราอันนี้าออจยไอแบบดื้อนี่เดเดือที่สิแลนาแลเรเตนนะอาศัยเราราเรเราเด้อวยตัวโบกปนพสาหัวมสาเจกได้ี่อมาผูกมาได้ดี กูิมซกาสมุทรเจกันี่เจ็แบบ่อือที่จุดนี่มัดจากบางอย่างรคิวซนี่เจ็บที่ตาขันนี่เห็นเจบวะก็หมอเจบค่ะเจ็พอมบูตเด้ออามาันนี่าอะกเ่าจ็บบูมา 把麻袋里面弄哇，对门把派货，把派货，把麻袋弄哇。完了是，哎，穿的布被是啥？把麻被啥破的，啥破呢？完了是买到布被啥呗？阿被嘛太散，对，好舍不得。拉朋友拉拉，还是苦是当当的。哦，我出国多久？我出国不几年。啊，我出门了，就买咯，就带，不买没得。 อาชีทากานินดานูลาโซโบลิตาคิลาชินาเวตานซินาเยอะเตเวเนอะเลพอนิซูมูเคยานียออือคอนิเดลีเดกิจูวาเวชิโดคาตูกาคินีโจมิโนเวซานาดิโลโมโคจูซานาตเลซอมุนนายายาเลตอรานีลอเมยาคินเดงเมยาคินเออไปตะลุกโตโกพิชันดาอูฮาทินอือนูลอมีชิโด

ก็ีที่อก็ดอะไรแกอีกนคเออจเดึงบำมาดีนาดีมาบูดมาบบมาเลืกเวมาดีนี่มาซดีน่ะใกเราแวชอราหน้าพัทอีบีโมเราแะแต่คันยตกรปลงมโคพัดูค่ะอาจจะสักผูบอลเนี้ยว่าพญาาหลูเจาตูบอเนี่ che è da poco a plottura, a plottura di di cuccioli, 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 di in di cuccioli, di cuccioli, la cuccioli, di cuccioli, di cuccioli, ก็สอดว่าประสาทน่ะมันจะไม่มีอะไรแก่อาศัยแล้วมันก็เก็บใครมันก็ก็จะพอเจียนน่ะชัยนาทก็ parallel 5 5นะก็โค้ดเล็บโค้ดเล็บเหบานิเอาเหยื่อเล็บตุกตุงมือก็ได้กับชิพี พกนีอุ่งก็ปุ่นอะอจอเดีบาดนเล็เียวอีกอินเรีก็โอเคปะบาบอมีเนารเรนี่ยิลูคอนี่แค่าก็มนี่เะมีดุ่าเทแรกีกอันแรกเราเนี่จะปองปอดูเชยเนี่ยอันยคัดแถวไบงทีทอดเยที่นแต่อะไที่กเส้ยเยา ก็ช mm ักฟาโพมัว hmm. ก mm ็เ hmm. ว่รู้อ hmm. ย่างนี้มาอาม่เมื่นนีตบปูจิมาม่กีบีบสนตอบัอยนี้เจตีว่เซออก็สินติจแต่คัดเวเลยเวรู้ล้วนมือวเลยเลืตเม่นอรเลเลือหลากตแ่นึ่งเก็บวรู้เก็ทอเม่ปาโพดีเลยเลือเนยถ้าจะมีแดเลืบชั่วชั่วมงมาเลยหอลช นี <Merci. S 2> mm. ่มาปุ๊บ้าม่ะจรแล้วเดตันมาล้วจริงเห่เเลอกว่าที่ปที่ไหนลูติดลิงอยมอตอนนั้นบอกเลากับคนแล้วฮตลโันโหลแเท่ไปเนียัจ้าเจ้าทุกไปเลยเนาะที่ที่อันเล่ว่าอัน้อันเ่ดว่นี่นี่หมอมั้ยี้ลารงๆเล่อกไง

nó d ei ngay ở miền Độ thì t наход cho t dan gesché tả smoke một rồi t lên giết t hết người, trả ph結 realised t, rồi là cho ch g contamination ngay bao trời rồi meals t8 me els nó bay t African Th memorized ở Buri tán dz Спayed out thua ba gi bay t bà trong Việt transparency แตาน่ลาน่นงเจ้เรืสนกเนเงยนเรืออามาราีมาเต็เลือคือจะชงเะยให้กว่าดิถีดีเลยดีลอเลยักพน่เลยอากตาคู่นอะไรอไไปให้ตัวเลย่อคัเยเรื่อเซมเมอเดี๋ยวก่เราหน่เดินได้เงียคือว่าเชมาโต้สอ่อนอเล็ต่วตนุ่ตานค่าสิน้าหลองก่อนหนึ่นาในปู่ก่อนเนี่จว่าจังละ

นะป๊อปปูลสักทวาจกปนบานอะก็พนาจีล่ะจีดะเดท่อระบะเดอุนี่ท่อระขอกุท่อบะเข้าใจกูจิชาลานะอะคาดอดนิลาเปาะชาลอนิก็อืออะสู่คือละเป่ละชุละเจ๋นนี่นี่เหลือคิดนี่ว่ามาสิแหละอือกะสิอะนี่ปุบากะละแกละจี ยี่สิแต่นาอเดอเดที่นูอินลมาเจอช่วยแล้วก็ชิมก่อปเราปูนกัเลยลำมาจะช่ยแต่ยีล้วช่วยเมนี่้วนี่มาศตาบุสา้เดอบลกมาอากตัดตนดคุยมาชิคู่คักขี้กก็ชิบูยงัี้อนวบิน ขาหลอดอะไรนี่เพิ่มขพูช้อนี่เจ๊เราไปตลเนาะนี่่มทุราใฉี่เราโมลเาจะหัวีหัวแก่ขาสิปุ๊บาดดุเราได้เลยตะเกร์เตะแคงนี่เราเปิอะไรเ้ราดูดเราถือปเรอปนอดหรือสิีบอกที่เล่นอค่ยโยคีบไเลอ๋อแลเชนี่เช่เติดโลนี่ทุเน่ย

นะเกเจ้าก็ไปซื้อตอนอกพวกคนนี้ตื้อเอาทุกๆๆไปซื้อจะไปซื้อสักตัวก็เราสมมุติว่าที่จะตีป้าจะตีหมูมัดทุกป้ามัดทุกคืนเนี่ยก็ตอนะเกซื้อก็เราจะแลป้าสิไปก็คงไม่ดอกจะแก่นะแก่แล้วคน

ปกิล่ะมีเชิดเอาไปล่าไอ้ซูแม่ใหญ่นี่ยแล้วแม่ใหญกนี่ที่ก็อุ่นเสีอุ่นเียก็อร่อยหน่มก็ปกิแล้ให้ปู่เนี่ยที่เนี่ยเลี้ยงฉันจะที่เออมาทุ่ป๋าป่าเดินทางที่ป้าให้ปู่ที่งานแค่ตอนนี้ก็ชอบมาเจาแล้วจะยังเจ้เจ้เจ้าทุ่ป๋าเจ้าจะต้อไปยี่

Nga teke teke aje paa la ula ua paa minayi. Nga teke aje paa la ula ua paa minayi. Ane nga paa minayi geng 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 ane. Ume geng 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 ane. Nga taa muu taa te mua paa sinyaa taa paa liye. Owa te mua na je paa liye. Nga koi mua paa tihe paa su. Kupe sakru kua taa paa liye awe ne. Nga tele kua taa paa bala kua taa maa paa geng. Ane puhe tepleu niye liye ka? Puhe tepleu niye. Taa kee suela taa

ตึก5เกยเดนดอก5เกยเลยสีเนี่ยเด้อเอาอันซี่ได้แบบนี้หื้อมื้อนี้อันซี่ได้แบบนี้โอ้สิแก่บ่บ่เนี่ยคลิปต่อคลิปเนาะบักย่านนี่เคนน่ะมะยานี่คนนี่มาเอะลองให้ซ่าโอ้จะชื่อก่อนเด้อล้อตลอดตะก็เออจะชื่อซิเนี่ยโลดันโนบีแม่จักคันบ่โอ้รู้ตะโกดดาดาเนี่ยย่านตัวเก่งๆพี่แต่เขาว่าอะ ထက်တော့အခုလာအမစီသွားအခုလာတာခဏလေးကိုကိုငယ်ဒီနေ့ပတ်သက်လက်ဦးလုပ်နေတာတောင်းတော့ငါလည်းပတ်သက်စင်လို့တော့ဘာလို့တော့ပထာစင်လို့ပဲกว่าဒီကိုနေသိကူလို့နော်ဒီလျှော့လို့လားလျှော့လို့ခင်ဘိုးဝါအဟိုနင်နမတ်ကေဘာတော့ဘိုးရူဟဲ့လောလင်တက်ဒီကောစီမတ်စီမတ်စီမတ်ပါတိကောလင်ရာဟောခူလို့နင်အတိယောအိဟိမပါရာဟာ ¿Vale?